สวัสดีครับพบกับ โดบเจ Channel อีกแล้วครับ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปบ้านเมืองโพนะครับ
บ้านเมืองโกนั่นกูนี่ กับยูทูบ channel ครับ
ตอนนี้นะครับหลังจาก
กับยูทูบ channel ครับ
มั่วละ เขากำลังจะไถหว่านกันแล้วครับ ตอนนี้ กำลังไถดากกันอยู่ครับ
ต้องมีแผลครับ มาหวานด้วยครับ
คนละเรื่องละ โอ้
เออต้องเดี๋ยว
เสียหมด
ไม่ได้ ด้วยครับการ ทำนาครับ ไปด้วย
ฝั่งถนนก็เขาก็ไถดากกันแล้วนะครับ
อ่านู้นก็อ่า ครับขายครับแปลงนี้สนใจติดต่อได้ครับ บ้านเมืองโพ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เล่นมุกอะไรพี่โตเนี่ย
ไม่ดี ติดต่อได้ครับ อะไร
ว่าไงครับ พี่ด็อกซองโต พูดอะไรมั่วเลย ไม่ใช่แล้ว ไม่แค่นี้ก่อนนะครับ ดูบรรยากาศไปสักพักก่อนครับบรรยากาศตอนนี้เขาไถดากกันแล้วนะครับ ไถดากแค่แปลงเดียวครับ แล้วก็มีแปลงที่สองครับ เจอกันช่วงต่อ สวัสดีครับบรรยากาศทุ่งนานะครับแล้งนะครับไม่มีน้ำเลยสักหยดเดียว ดูคลองข้างๆ
ฝนตกก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ
เอานะครับ ตกฝนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับแล้ง
นาก็ ช่วยให้ไถนา
แล้งจัดนะครับในรอบปี แล้วก็เดือนเมษายนที่ผ่านมาแดดก็ร้อนจัดครับ ร้อนเกินไปครับ
มันไม่มีน้ำ
น้ำก็มีไม่เท่าไหร่ครับ
น้ำไม่มีเลย
ตรงนี้เขาก็ไถนากันเสร็จแล้วครับ
น้ำจะทำอะไรครับตอนนี้
ดูสภาพเอาสิครับเขาเพิ่งไถนากัน
ฝนอย่างเดียวครับ
มีทางเดียวคือรอแต่ฝนอย่างเดียว ดูแต่ละที่ครับ
ไหนก็ ไม่ไม่รอด แรงมากครับ
พัก เจอกันเรา พบกัน อีกช่วงหนึ่งนะครับตอนนี้เราเข้าสู่เมืองโพนะครับ
ทำไมเลิกวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กินเหล้าเยอะเกิน
ไม่รู้
กินเหล้าเลย
นี่ครับความเจริญนะครับของเมืองโพเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ร้านเกาหลี
ร้านเนื้อย่างเกาหลีครับพูดมั่วแล้วพี่โตติด
เออใช่
ตัดต่อไออัดคลิปแล้วนะเนี่ย
เอา เนี่ย
ฮะ
เกาหลีหมูกระตุ้นเอ้ยนะ
หมูกระทะไม่ใช่หมูตุ๊ดเฮ้ย โอ้ เริ่ม ยับแล้วดู ตอนนี้ก็เข้าสู่เมืองโพแล้วครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ
เอาว่าไง
อวกาศแก้วอะไรเนี่ย พี่โตจะไปองค์การยูเนสโกไปองค์การนาซาเหรอ
ครับ บ้าน เราต้องเยอะ
นี่นะครับ หมู่บ้านแถวเมืองโพนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงครับสิบสามปีให้หลัง มองอะไรวะน่ะ
เนี่ย เวลานี่
อะไรวะ
ยิ้มยิ้มอีกเลย
ยิ้มยิ้มอีกอะ พักสักครู่เจอกัน